ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ Tipp Thailand อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งงาน ม่วงแฟร์หนองวัวซอค่ะ งานมะม่วงแฟร์ค่ะ ที่อำเภอหนองวัวซอค่ะ เพิ่นสิมีงานวันที่เริ่มมันแต่วันที่ 1เป็นต้นไปนะคะ1 ถึง 3 มีนาคมค่ะ มื้ออื่นมื้อสุดท้ายนะคะ นี่ Tipp Thailand ได้พาพี่น้อง มาเบิ่งแวะเบิ่งค่ะ เขาสิย่างไปต้นไม้ก่อนบ่ค่ะ อันนี้เขาไปเป็นร้านค้า ขายสินค้า มะม่วงแฟร์ สินค้าหลากหลายค่ะ เล่นกะละแม เสียงดังแน่จักหน่อยค่ะ เสียงอยู่ข้างในค่ะ พาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศภายในงานเนาะค่ะ แดดลมลมตกค่ะ คนก็เริ่มมาค่ะ ไปเบิ่งร้านค้าข้างนอกกันค่ะ เดี๋ยว Tipp Thailand พาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในค่ะ ค่ะ พาพี่น้องย่างเข้าไปในงานเนาะค่ะ เมื่อกี้รอบนอกเพิ่นก็เป็นร้านค้าขายของค่ะ ย้อนแสงบ่คะเนี่ย
น้องก็ยินดีดีแต่บ่เห็นว่ายิ้ม
ไปนี่ก่อนเนาะ
ใส่เห็นหรอแม่
ยิ้มแต่เห็น
เดี๋ยว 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 แม่ไม่เกี่ยวหยังกับคอ
ลมลม
ก็คือบ่ปิดคอพี่
เทศบาล หนองวัวซอ จะแสดง
โอ้ย
พาพี่น้องคอยเบิ่ง
สันวาสันวา
ขายมะม่วงหมดแล้วก็มานั่งพี่เลยเด้อ ร้านค้ามะม่วงก็เลยครับ อย่าเป็นให้เลยเด้อ เอาแต่เงินเลยเด้อ เอาเชิญครับ ผมจะเป็นโฆษณาให้ ผมคิดค่าโฆษณาแผงละ 50 สตางค์นะครับ
เสียงมาจากเวทีกลางดังจักหน่อย ขยาย
โอ้ เสียใจดิ
ม่วนกันเนาะ
ม่วนคักเนาะ
พาพี่น้องไปเบิ่งสินค้าโอท็อปข้างในเนาะ แล้วเพิ่นขายของข้างใน
ลองเพลงเก่าบ่
หมวดมวยค่ะ กลุ่มจักสาน ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อค่ะ
เอาครับ ยาวไปดีกว่า
โอ้ มีหลากหลายเนาะค่ะ
นะครับ รอแขก
ตะกร้า ตะกร้า กะต่าหน่วยเท่าไหร่ค่ะ คืองามแท้เนาะ
รอนะครับ ร้องเพลงรอแขก
มีสองหน่วย
ร้องเพลงเรียกแขก
ตัวนี้ 700
เรานะครับ
มีสองหน่วยเท่านั้น
นะครับ ฟังเพลงไปพร้อมๆ
เท่าไหร่ก็ค่ะตัวเนี่ย
700 ครับ
โอ้ มันเป็น
งานละเอียดเลย
เป็นงานฝีมือประณีตเนาะค่ะ ค่ะ
โชคดีนะครับไม่ไปนอน
แม่นครับบ่ใครได้ของดอก ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด
โอ้ผู้เฒ่าเฮ็ด
ผลไม้
ไม้ไผ่เฮานี่บ่ค่ะ
ประกวดครับ
ไม้ติวครับ
ได้หมอน
ไม้หยังบ่ค่ะไม้ติว
ติวดิติว ติวคือเปลือกของไม้ไผ่เนี่ย
โอ้
แต่อันนี้คือเปลือกคือโตไม้ไผ่มันสิมันติวนี่ส่วนเพิ่นเอาแต่ติวอย่างเดียวเนี่ย
โอ้ อันพวกน้อยๆนี่เท่าใดคะเนี่ย
170 บาท
โอ้พวกนี้บ่แพงเนาะค่ะ
แม่นครับ
ตัวนี้ที่มันแพงเพราะมันเป็นติวว่าติ
แล้วก็ถักข้อละเอียดนี่ครับเนี่ย
อ๋อ งานละเอียดโอ้แม่นค่ะ
เขียนละเอียดเลยครับ
เมียนครับทุกมานิดหน่อยจะได้ครับคุณแม่ครับ
700 ค่ะบัด
แต่ขายดีมันตัวนี้เนี่ยตัว180
นั่นละ
บาทเนี่ยเพิ่นว่ามันหน่วยใหญ่
ลูกได้
งาม
ตัวใดคะตัวนี้บ่
แม่นครับ
งามงามค่ะ
อ้าว
จัดงานฮอดวันที่3แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ผู้ใดอยู่แถวๆ
แนะนำให้แหน่เด้อ
ค่ะค่ะ
ครับ
งามค่ะสินค้าโอท็อปเนาะค่ะ ของไทบ้านเฮาเนาะค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
แค่
มีเสียงแน่ค่ะเวทีกลาง
ซับออก
ฮะ
ซับออกแค่นาทีแล้วแค่นาที
2 นาที
ซับออก ครับนี่เป็นบรรยากาศงานมองแฟนะครับเทศบาลตำบลกุดหมากไฟนะครับ ขึ้นกับอำเภอหนองวัวซอ
เออ
เสียงเครื่องเสียงจะดังครับ
แสดงว่า
วิถีชีวิตป่าตาย
ป่า
อันนี้เจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้วครับ โอ้นี่เป็นพืชผักสวนครัว เป็นพืชผักสวนครัวเนาะ
ค่ะ พืชผักสวนครัว
นี่มะเขือ
เขือ
มะกอกนะ นี่ สะเดาเนาะ
อันนี้เขาเรียกผักกัน
ไฮโดรโปนิก
ไฮโดรโปนิก ผักเนี่ย สลัดบ่แม่นคะน้าบ่เหรอ ตระกูลคะน้า
แตงกวาบ่
เฮ็ดดีเนาะ
แตงกวานะครับ
แตงกวาค่ะ
โอ้จะรัชกาลที่9
เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงครับ มีผักบุ้งด้วยครับ
20 บาทนะครับ
ผักบุ้งแล้วก็มะเขือ
ฟังไปเรื่อยแล้วก็ทำบุญไปเรื่อยนะครับ
งามเนาะ
อันนี้เรียกอะไรครับเนี่ย
ตุงค่ะ
เขาเรียกว่าตุงเนาะ
ตุง
โอ้ก็เรียกว่าตุงนะครับเนาะ
ใช่ ได้ไหมพรมถักกับไม้ไผ่
ได้ไหมผม
ประดับประดางาม
อันนี้กระจาดเนาะ
กระด้ง
กระด้ง
ค่ะ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปวังโคต่อไปนะครับ
เอาเชิญไปเยี่ยมกาชาติได้เลยนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลย20 บาทนะครับ 20บาท
ข้างนอกจะเป็นกีฬาเนาะมีการจัดแข่งกีฬานะครับ
ต้องขออภัยนะครับ20 บาทนะครับ20 บาท
เสียงจะดังหน่อยครับ
มันมีสอยดาวเหรอไปสอยดาว
20 บาทจริงๆครับ20 บาทจริงๆครับเชิญเลยครับ20
เดี๋ยวไปดูสอยดาว
บาทจริง
ไม่กวนควันตา วันนี้
อันนั้น
จะนิ่งไม่กวนควันตา
ตะกร้อเนาะ มีการแข่งตะกร้อ
ถ้าพอมีเวลาก็เชิญเลยครับมีเวลาก็เชิญนะครับ
บรรยากาศโดยรอบนะครับ งานมะม่วงแฟร์จังหวัดหนองอำเภอหนองวัวซอจังหวัด
ซ้ายมือครับซ้ายมือท่านเลยครับเลี้ยวเลยครับ
อุดรธานีนะครับ
น้องข้างหน้าครับน้องคนสวยๆเลยครับ
อบตน้ำพ้น
ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะครับ20 บาทเท่านั้นครับ
20 บาทนะครับเชิญเลยครับ
ได้ไปหมดเลยครับทั้งมอเตอร์ไซค์ตู้เย็นพัดลมนะครับ
บรรยากาศโดยรอบนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับช่วงนี้นะอากาศเย็นแล้วนะครับเชิญนะผ่านไปผ่านมานะครับ
จักรยานยนต์
ไม่ว่าจะซื้อมะม่วงนะครับ
ครับผม
หรือว่าจะมาช่วยกาชาดของเรานะครับเชิญ
เดี๋ยวพาพี่น้องไป
ต่อนะบ่
เลยครับ
บัตรราคา 20 บาทเท่านั้นนะครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาเลยนะครับ
ทางโน้นจะเป็น
ช่วงนี้ก็แดดร่มลมตกบ้างแล้วนะครับ
งานเลี้ยงตอนเย็นครับ
ก็อาจจะมีการเดิน
โต๊ะจีนครับ
ครับอากาศเย็นขึ้นนะครับ
อันนี้อบตน้ำพ้นครับ
ครับใช่ครับ ครับสังเกตดูที่บ่อเรานะฮะเริ่มจะมี
เจ้าหน้าที่ไม่อยู่เลย
ผู้คนนะครับแขกผู้มีเกียรติหลายท่าน
เริ่มล้อมหน้า
พัก
มาเที่ยว
เยี่ยม
ช่วงเปลี่ยนเวร
ชมงาน
ล้อม
เนาะ
ว่า
ละลายเลยครับตอนนี้ครับ
อันนี้เป็น
เอาแล้ว
พืชผักสวนครัวเนาะ
ออกแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เรียกว่าอะไร
นั่นไงมากับเด็กๆนี่ได้รางวัลอีกแล้วนะครับ
ผักกาดอย่างเนาะมันหลายพันเนาะครับเนาะ
แม่ครับได้บอกเขาถูกต้องครับแม่
มันสลัดนี่แหละ เออ
เอาไว้พ่อ
สลัดแต่มันมีหลายพันธุ์
ครับ
ไฮโดรโปนิกนะใช้น้ำนะครับน้ำก็
อืม แต่ว่ามันอยากหนาๆเนาะคันปลูก
ให้สารอาหารทางน้ำเนาะ
แม่นค่ะ มันอากาศร้อนมันอยากเหี่ยวจักหน่อย
โอ
ชอบ้ อันนี้ การจัดสวนมีมะเขือไม่
เบี้ยบัก
มะละกอนะครับ
เขือเบี้ยบักฮุ่งค่ะ
ทั้งนั้นบ่ท่านลงไงว่าเหรอ
ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับครับ
เป็นยังไงเนาะบ่เมื่อยบ่เนาะ
จัดสวยนะคะ
เพิ่นลงเวลาใดครับ
พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่
6 โมงบ่
9นะครับ
ไม่แน่ใจว่า
ย่าน
เศรษฐกิจพอเพียง
ลงกี่โมง
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
พี่น้องเบิ่งแหน่ที่เพิ่นรู้จักบ่
เอาเชิญนะครับเชิญเลยนะครับพาลูกพาหลานนะครับเข้านะครับ
เพิ่นเอิ้นหยังเหรอ Tipp Thailand ก็ลืม
อันนี้กวักครับ
กาชาดนะครับกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดนะครับ
กวัก
กวักบ่
กวักหมุนได้
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
หมุน
หมุน
เรา
ได้
ได้สำหรับทอผ้า
ร่วมนะครับทำบุญร่วมกันกับ
อันนี้พ่อซื้อยังจำไม่ได้แล้ว
นะครับซึ่งกิ่งกาชาดนะครับเป็นสื่อกลางให้
อันใดล่ะอันใดอันนี้อิหยัง
ไม่มันหลาได้ยัง
ทุกท่านนะครับได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อันนี้นี่ผมก็จำมาซื้อมาได้ครับพี่น้องต้อง
นะครับที่ได้รับความเดือดร้อน
อัก
ขออภัย
นะครับไม่ว่าจะเรื่องของ
อักอันนี้อักแม่นบ่
ฮะ
การสงเคราะห์นะครับ
อักอักเพิ่นเอิ้นอักเออ Tipp Thailand เพิ่น
โอ้เพิ่น
เยียวยาต่างๆ
เอาอัก
เอิ้นอักดี
ภัยพิบัติต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น
อัก แต่ว่าตัวนี้บ่มั่นใจว่าหยัง
แม้กระทั่งช่วงที่โควิดผ่านมานะครับ
ชื่ออิหยัง
เรื่องหมดแล้ว
เราก็ยังผ่านไปได้นะครับ
แต่กี้เคยถามมันแม่ตู้เพิ่นอยู่ค่ะ
ใช่ครับกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาด
การเรียนรู้
ค่ะ
การทอผ้าเนาะ
เราก็ต้อง ยืนหยัดนะครับว่าเรา
เรียนรู้วิถีไทยครับ
ผ้าพื้นบ้านพื้นเมือง
ต้องมีการแลกเปลี่ยนนะครับบางครั้งนะครับ
บ่ได้ตำหงแล้วพี่น้อง
เราอาจจะไม่สามารถช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
เป็นการตำหกครับ
เราต้องใช้สื่อกลางนั่นก็คือกาชาดนะครับ เป็นสื่อกลางให้เราเป็นการ
จะเป็นลวดลายต่างๆ
ช่วยเหลือช่วย
ลาย
เนาะครับ
อนุเคราะห์ต่างๆนะครับ
ต่างๆเนาะเป็นสีธรรมชาติเนาะค่ะ
ทุกครั้งทุกปีนะครับที่
ครับ
เราก็จะมีการจัดหามีกิ่งกาชาดเข้ามา
สีจากธรรมชาติ
อย่างนี้ทุกปีแล้วก็
แต่ละชาติพันธุ์เนาะในอีสานเนาะ
แต่ละ
แม่นค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมเรื่องการทอผ้านี่
แต่ละลายก็บ่คือกันเด้
มันแล้วแต่ภูมิปัญญากับ
แล้วแต่
ใช่ครับ
วัฒนธรรมเนาะ
แล้วแต่ท้องถิ่น
ครับตลอดปีเลย
แล้วแต่ท้องถิ่นครับ
ค่ะ
ครับตลอดปี
บ่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ตลอดฤดูกาลนะครับเพราะว่ามีทั้งไฟแล้งบ้าง
ไล่แต่ละ แต่ละ ชนเผ่าจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ
ไฟไหม้บ้างลมพายุบ้างพายุเจ้าจะไปใส่ครับ
อีสานคือกันอีสานก็มีหลายชนเผ่านะครับ
แม่นละลายเนาะ
เป็นต้นว่าพวกลาวพวน
ลายประจำลายประจำถิ่นตัวเองเนาะ
เอียงได้แล้วโอ้
ลาวอีสานเนี่ยพวก
แม่น
ปูเนี่ยพวกคาเนี่ยพวกโซ่ง
มอเตอร์ไซค์ยังบ่ได้ตู้เย็นยังบ่ได้ครับ
พวกเจ้าพอท่านใดบ่นึง
เนี่ย
เนาะ
หัวใจว่าพวกเจ้าท่านใดอย่างนึง
ไทยดำเนี่ยผู้ไทยเนี่ยหลายชนเผ่านะครับใน
พอท่านใดพิธีกร
เอาเนี่ยครับ
อีสาน
อันนี้ลายเพิ่นก็งามเด้อนี่
อยู่หลังถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ว่าถ่ายอยู่
เอาเชิญครับ
ลงแล้วครับลงแล้วกองเอเล่
โอ้ย จักรยานออกหลายแล้วครับจักรยานออกแล้วเชิญนะครับสบายครับเต็มที่รางวัลนะครับ
อาจจะพาพี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นจัดไอ้แสดง
อยู่ในบ่อนะครับรางวัลนะครับ
บูธ แต่ละส่วนนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ
อันนี้ตำบลน้ำพ่นเนาะ
ว่าไงเนาะทางนู้นเนาะช่างโตว่าไง
อันนี้อบต.น้ำพ่น
โอ้ยลืมเลย
นี่ตุงงามเนาะผ้ามองตุง
ทางเต่าครับช่างเต่า
เพิ่นเอาตุงมาเฮ็ดเป็นโมบายค่ะ
โอ้มวนบ่มวนบ
โอ้งาม
โมบาย
่
เอามาฟังเพลงต่อป่ะนี่
ครับ
มาทางพี่เด้อมาทางพี่
รอบนึง
ดู ร่มนะครับ ร่มก็ปลิว
แดดลมลมตก
เอารถมวนเจ้าพวกเจ้าเอารถเอารถ
ประมาณ 5 โมงแลง
เอานะครับทางนี้นะครับมาแล้วสองหนุ่มคู่หวานใจ แว่นตาดำครับเอาตีละกาเลยที่นี่นะแต่มันหันละม่อนกันเลย
มาจะพาพี่น้องไปเบิ่งจุดต่อไปครับ เป็น บูธของอบต.หมากย่านะครับ ของอำเภอหนองวัวซอนะครับ
จัดสวยเนาะ
สวยงามครับจัดสวย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีผมไป
อันนี้เป็น เครื่องจักสานนะครับ อันนี้เอาไว้ใส่ ดักปลาดักกบเนาะใส่ปลานะครับใส่ปลาเอาเหยื่อใส่ข้างบนนะครับ แล้วก็ฟางปิดนะครับ พวกปลาไหลพวกกบจะเข้าทางนี้ครับ เอาเหยื่อพวกอาหารดิบพวกปลาตัวเล็กครับ
ตัวนี้ก็คือเพิ่นยันจับขอบให้เรียบร้อย ถ้าเป็นใบน้อยเนี่ยมันจะบ่มีขอบแข็งเลยค่ะแมนค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นไส้ขอบ
แมนค่ะ
สวยงามค่ะราคาตามป้ายเลยไหมคะ
แมนค่ะ
เพิ่
250 บาท
นจักสานอะไรครับเนี่ยครับ
บ้านหมากยาค่ะ บ้านหมากยา
บ้านหมากย่า
จ้า
ลดได้230อยู่นะคะลดได้20 บาท ค่ะ
สวยสวยสวย
เพราะว่า
สวยเนาะ
แมนค่ะ เพราะว่า
เดี๋ยวจะอุดหนุนนะครับ
บ้านของเราจะเป็นบ้านที่จักสานยังหวดจังซี่ก็คือ
โอ้นี่สวยสวย
ทำเป็นตั้งแต่เด็กยันคนแก่เลยค่ะ
โอ้เป็นกลุ่มจักสานของหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะ จากไม้ไผ่ที่จักทีละเซนให้เป็นตอกแล้วก็สานค่ะ ปัญญาค่ะ
สวยสวย
สวยค่ะ
ตัวเล็กก็ราคาเท่ากันอ๋อนี่ 200
ค่ะ 200 บาทครับใช่ครับ สวยค่ะ
เดี๋ยวจะซื้อไปฝากเพื่อน
ตัวเล็กก็มีค่ะคุณพี่
เดี๋ยวขอดู
อันละ60 บาทครับถ้าเป็นตัวเล็ก
ภาพไปก่อน
เรียกกันแล้ว
จะเป็น ก็จะไม่เท่าตัวใหญ่อย่าง
น้องเป็นเจ้าหน้าที่ของอบต.หมากย่าป่ะ
ใช่ครับเป็นเจ้าหน้าที่ครับ มาเฝ้าซุ้มครับวันนี้
ครับโอ้สวยสวย
เป็นลายสองลายสอง
กระติบข้าวสวยครับรูปหัวใจ นี่ตะกร้า ฝีมือประณีตครับ
ใช่ถ้าแนะนำใช้งานตัวแนะนำตัวนี้
ฝีมือประณีต
จ้ะ
แพงกว่าหน่อยแต่ว่าแข็งแรงแน่นอน ใช่ค่ะ
อันนี้ส่วนมากเขาเจ้าซื้อไปยามขายของไปใส่เงินเนี่ย
แมนค่ะ
เบาๆ กระตาใส่เงินเนี่ย
อารมณ์เหมือนแบบโชว์
เออ
แมนค่ะ
ตอนนี้ใส่ แนวไปวัดไปหยังก็ได้เนาะมันแข็งแรงเนี่ย
แมนค่ะ ใส่ของนี่บ่ต้องห่วงค่ะว่าสิรู้เพราะว่าแข็งแรงแน่นอน
เนาะ
ตามราคาคือว่าล่ะ
แมนค่ะ
เพิ่นจักสารดีนะ
250เออมันเฮ็ดดี
250 วันนี้ลดได้ค่ะแมนค่ะ
มันละเอียด
เดี๋ยวจะเอาไปอุดหนุนเพิ่นเนาะ
อันนี้ก็เป็นหวายพันเป็นหวายเทียมพันให้เลย แมนค่ะแข็งแรงแน่นอนตัวนี้ค่ะ เห็นไหมพอพันนี่ปุ๊บก็เป็นตาเบิงกว่าเนาะพี่แมนอันนี้เราสามารถออกงานได้ไปวัด
เนาะ จ้ะ
เจ้าหน้าที่อบตน้ำข้นนะครับ
ได้ด้วยแมนค่ะ
ดูละเอียดดูเนียนกว่า
ก็แก้ไขอบตหมากยาเพิ่นแนะนำนะครับ
นี้ก็ 50 บาทแต่ว่าเป็นตามของธรรมดาเป็นคือจังชะลอมเฮานะคะ
น้องๆมันอยู่ที่บูธนะครับ
อ่า
เปลี่ยนจากที่เป็นตุ่มเป็นว่าเรือเคิงก็แล้วแต่คนชอบมันก็เก๋ไปอีกแบบเนาะแมนค่ะ แต่ถ้าแนะนำหนูแนะนำตัวนี้เพิ่มมาเท่านึงแต่รับรองโอเคแน่นอน
สวย
สวยสวยสวย
สินค้าโอท็อปชุมชนค่ะ
เออ
บ่แพงบ่แพงสวย อันนี้ก็สวย
ตัวนี้ก็น่ารักนี่สวย
ใช่ค่ะตัวนี้จะใบเล็กลงมา
อันนี้สวย อันนี้เล็กอันนี้สวยกว่า
แมนค่ะ
อืม
เอาตัวนี้นี่
พี่เบิ้งในเลยนี่คือจังหนูบอกอันนี้ก็เป็นลายสองอันนี้มันลายหนึ่งเนาะลายสองก็คือว่ามันสองเซนเส้นนี้มันจะข้ามสอง
อืม
แมนค่ะอันนี้จะข้ามแค่ขัดเป็น
ก็เลยหลายสอง
ตัวนี้สวย
ลายขัดเฉยๆ
เนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้น่ะลงสแลกด้วยค่ะ
เออลงสแลก
กันมอดกันยังกันไอ
เนาะ
เขาเรียกอะไรยืดอายุการใช้งานได้ดีเลยแมนค่ะ
เท่าไหร่ล่ะคะใบ
ตัวนี้เท่าไหร่พี่ยุ้ย
มันเท่ากันกับใบนี้ปะ
200เหรอ
ถ้าใดสนใจให้แวะมาอุดหนุนได้ครับอยู่งานออกร้าน
นี่250
งานมะม่วงแฟร์หนองวัวซอนะครับ
น่าจะ180
งานจะหมดมื้ออื่นนะครับวันที่ 3 มีนาคม
ราคา
67นะครับ
ทำไมมันจะเท่ากัน
ไม่แม่บอกว่าที่เป็นมีสีแบบเนี้ย180
แต่ว่าหนูก็เชียร์ตัวนั้นหนูว่ามันงามกว่าไหมพี่
ดูบรรยากาศนะครับสวยงามครับเพิ่นออกร้านเพิ่น
ตอนนี้ก็
จัดแสดงสวยงามนะครับบูธของเพิ่นนะครับ
เมื่อไหร่ปุ๊บ
หมากหญ้า ทุ่งก็สวยงามครับ
ปีใดปีนั้น สิได้บอกว่ายังกระเจ้าแห่ของเงาอยู่ดอก ขบวน
ก็ติดไปอยู่
250
ใช่ มันแน่นกว่า
แน่นกว่า
ใช่ครับ
มาเบิ่ง ของอบตหนองอ้อนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับมาแรกงานกาชาดจะมีโต๊ะมันออกโต๊ะจีนนะครับเนาะ มีงานเรื่องตอนเย็นนะครับ โอ้นี่ แสดงบ่อปลาเนาะเศรษฐกิจพอเพียงครับ มีกล้า ข้าว ลงคั่วกาแฟ
Tipp Thailand ได้พ่อของมักแล้วค่ะ ได้กินกาแฟได้บัดนี้ค่ะ
<laughs> กาแฟมักได้วะ <laughs> สวัสดีครับ
กาแฟบ่ได้กินกาแฟมาบ่ได้ ค่ะ กาแฟ เอาลาเต้เย็นแก้วหนึ่งค่ะ ค่ะ
แบรนด์ของเพิ่นมาถามมันบ่ ยี่ห้อของเพิ่นแบรนด์
โรงคั่วกาแฟ
กาแฟ roaster
อยู่ในบ้านน้องอ้อ
เรียนเชิญท่านนายกสมชาติกันแล้วกันครับผม คนรอบเพลง ใบตองรองน้ำตา มีเครื่องบดกาแฟครับ เป็นเกียรติอะไรครับเป็นเกียรติอะไรครับทีมงานครับธนพลซาว โอเคไป
เบิ่งเพิ่น คั่วกาแฟค่ะบดกาแฟค่ะ กาแฟสดเลย กาแฟคั่วโอ่ง เสียงดังจักหน่อยนะคะมันมีเสียงดนตรีค่ะ โอ้หอมค่ะพี่น้อง ของมัก Tipp Thailand แล้วนี่กาแฟสด หอมจริงๆ <laughs> อันนี้เพิ่นนวดสมุนไพรค่ะ
ไปสมัยตะกี้เนาะ นี่ไปสมัยเกิด
ค่ะ
หาแม่เรา
โอ้อันนี้อัน คุณยายเพิ่นปั่นได้เนาะ
นี่เรียกว่าอะไร
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังคุณยาย คุณยายบ่ค่อยได้ยินเสียงดัง อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังค่ะ
หลาเข็นฝ้าย
ลา
หลา
ลาเขียนฝ้ายเนาะค่ะ
เข็นฝ้ายบ้านอีสานเฮาว่าหลาเข็นฝ้าย
ค่ะลาค่ะ บัดนี้อักเป็นไดคุณยายอักน่ะ
อักน่ะ
อักนี่สิใส่บ่ที่เอาไปถ้าใส่อั่นบ่
อักนั่น นี่เนาะสมมุติว่า เอาออกจากนี่แล้วเป็นอันนี้
ค่ะ
ออกจากนี่แล้วเป็นอันนี้
บัดนี้ตัวนี้เพิ่นเอิ้นหยังค่ะตัวนี้
เอิ้นเปีย
อ๋อ
เปีย
เปีย
เปียฝ้ายออกมาจากนี้ พอดี
ค่ะ
พอดีเฮาเอาออกจากนี้แล้วเฮาก็ไปปั่นใส่อักกันบ่ล่ะ
ค่ะ
เป็น สี่ขาสี่เหลี่ยมสี่ขาน่ะ ไปปั่นอักอยู่นี่มาปั่น บ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
ปัญญาเนาะค่ะ
ปั่นใส่อักแล้วเฮาก็ ไปคนเป็นทางยืนบัดนี้ จะคนไปทางยืนเป็นเครือมันนั่นเนาะ
ตัวสิได้เนาะค่ะ
เจ้าสิได้
เบิดมื้อเนาะ
โอ้ยหมดมื้อ
อันนี้ก็เฮ็ดทอออกมาเป็นผ้าเป็นเนาะมาตำ ตำแล้วก็มาตัด สิย้อมสีธรรมชาติดีกันเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ
อันนี้เป็นสีเขียว
อ๋อ อันนี้สีธรรมชาติเนาะค่ะเนี่ย
แม่นเขียวธรรมชาติ
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งค่ะ ค่ะ เสียงดังจักหน่อยค่ะ เนาะค่ะ สีธรรมชาติผ้าพื้นเมืองผ้าฝ้ายค่ะ สวยค่ะ ลายต้นสนเนาะเนี่ยค่ะ
พูดใกล้ๆไมค์ไม่งั้นไม่ได้ยินเสียง
ค่ะ
กล้องเข้าใกล้ๆพูดใกล้ๆ
มีหลายลายค่ะ
ผ้าฝ้าย
ลายเปลือกไม้
ผ้าฝ้ายเนาะ
เออผ้าฝ้ายใช่ไหมคะ เป็นสีธรรมชาติเนาะสวยเนาะ
ลายดูลายเอาลายพี่น้องเบิ่ง ดูลายพี่น้อง
ต้นหมากนี่
สวยงามเนาะ
ค่ะ
ผ้าฝ้ายงามไหม อบต
คะ
น้องบ่อเนาะน้องอ้อเนาะ
ค่ะน้องอ้อค่ะ
อบตน้องอ้อครับ
อ้อ
งานมะม่วงแฟร์หนองวัวซออุดรธานีครับ
ค่ะพี่น้องตอนนี้ที่ไปแรกก็อยู่งานบักม่วงแฟร์หนองวัวซอเนาะค่ะแต่ว่าพี่น้องมาเลือกซื้อบักม่วงค่ะ งานมะม่วงแฟร์หนองวัวซอค่ะ ป้าลั่นบ่นี่ค่ะ โลเท่าไหร่ค่ะ25ฟ้าลั่นโลละ25 3 โล 100อันนี้35นี่หน่วยใหญ่เนาะค่ะ ค่ะ กำลังเฮิมพอดี โอ้หลายค่ะบักม่วงพี่น้องอยู่แถวอุดรมาเด้อค่ะงานบักม่วงแฟร์หนองวัวซอค่ะ น้องพี่บักเผาเอ้ยบักม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ โลละ40 บาทเนาะค่ะ40 บาท นี่35โลละ3โลละ35 3 โล 100นะ หลายหลายค่ะ น้ำดอกไม้ค่ะ เหลืองงามเลยค่ะ งามงามค่ะ สอนบักม่วงโอ้นี่เพิ่มเนาะค่ะคนซอน
จ้า
โลเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้โล60จ้า
โลละ60
จ้า อันแปลวกระต้าน้อยๆน่ารักน่ารักก็จะใส่จ้า
ม่วงแก้ว กระตาหน่อยๆมาตา เทศบาลนั่นมากยาค่ะ
ขายอะไรจักบาท
ให้ละ250ค่ะ ส่วนม่วง ไอ้ฟ้าลั่น ฟ้าลั่น35 Tipp Thailand อยากซิม Tipp Thailand อยากซิมบักม่วง อันนี้ให้ซิมแม่นบ่ค่ะ
จ้า
อนุญาตซิมเลยเด้อค่ะ
อันนี้แม่ค้าพันธุ์อะไรครับเนี่ยครับ
อันไหนคะ
เขาเรียกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
น้ำดอกไม้ค่ะ
น้ำดอกไม้แม่นบ่ค่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้สีทองและน้ำดอกไม้เบอร์4ค่ะ ถ้าโต๊ะนั้นจะเป็นน้ำดอกไม้สีทองล้วน
สีทองเบอร์
น้ำดอกไม้สีทองอันนี้เบอร์ใหญ่ป่ะค่ะ
จ้ากลางใหญ่ค่ะ อันนี้75 บาทค่ะ
มันค่ะ
เหรอฟ้าลั่นมันลอยอยู่แล้วลูกใหญ่เนาะ
อร่อยค่ะ
ลูกใหญ่
โล35พอกินอยู่เด้
อันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้โล40ค่ะ
โอ้ไม่แพงเนาะประมาณ2 ลูก 3 ลูกโลเนาะ ประมาณ3 ลูกโลมา
นะ
3 ลูกโลเนาะ
ประมาณโลนึงประมาณ3 ลูกป่ะ
3 ลูกจะโลกว่าโล2 ขีดประมาณนี้ค่ะ
ใหญ่
ดูได้
มี
เออฝากว่าตาม
ฮะ
ฝากตาม
โล5 ขีด 3 ลูกโลครึ่ง
เอาค่ะ
40ลูกละ20 บาท
อันนี้เท่าไหร่คะ60
เอ้เวทเนี่ยน้ำหนักเนี่ย
อันนี้ 60บาทจ้ะ
10 บาทค่ะ
1.5
ค่ะเอานี่ค่ะ หนึ่ง
1.5 กิโล
เดี๋ยวบักม่วงมันน้ำอยู่
จ้า
บรรยากาศ แม่ค้าขาย งานมะม่วงแฟร์นะครับ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับ มันขายโลเท่าไหร่ก่อนนะ3-40เนาะ
อันไหนก็ค่ะ
โลเท่าไหร่40เนาะ
40 บาทค่ะ
บ่แพงครับ สวยมากครับ
ทางไก่จ้ากินได้นานจ้า
อันนี้ก็ค่ะ
อันนี้ก็เอาไปทางไก่จ้า
ส่งออกนอก
จ้าส่งออกนอกคือบอกมาขาย
โอ้
ครับอันนี้ลูกสาวป่ะครับเนี่ย
มันคือเนื้องามนะคะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตทักทายน้องสาวน้องสาวชื่ออะไรครับ
อยากทายได้ค่ะ
ชื่อครีมค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ครีมค่ะ
เหรอ
ครีม
เรียนอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่สตรีราชินูทิศค่ะจะจบแล้ว
อ๋อสี่
อะไร
จบแล้วค่ะ
มไหนแล้วครับ
ม.6 ค่ะ
โอ้น้องมาขายช่วยแม่เนาะนี่คุณแม่ขออนุญาตนะครับ ครับช่อง Tipp Thailand เนี่ยพามาแนะนำมะม่วง
ไทยแลนด์ พาพี่น้องมางานบักม่วงแฟร์ค่ะ
อันนี้น้องเรียกรู้ไอ้พันธุ์อะไรครับ
มะม่วงสีทองค่ะ
สีทองอ๋อสีทอง
อ๋อมะม่วงสีทองพันธุ์สีทองเนาะ
สีทอง
ไม่ใช่น้ำดอกไม้
บ่แม่นน้ำดอกไม้เนาะน้ำดอกไม้คนละอันนี่น้ำดอกไม้แม่นบ่ค่ะ อ๋อ
มาเปียก็เจ้า ไต่จ้า4-5 วัน มันบ่พอ3 โล ปากร้อยใส่ข่อยว่าค่อยพอสาม
เอาทักทายกับน้องทักทายน้อง
น้องทีมเนาะ
น้องเดี๋ยว
สาม
น้องอยู่มไหนนะ
อยู่ม.6 ค่ะ
ม .6แล้วบ่
ค่ะ จบแล้วค่ะ
น้องไป จบแล้วไป เอ็นทานที่ไหนไหมด้วยช่วงนี้เอ็นทานไหมไม่ได้เอ็นทานเนาะ
ไม่ได้เอ็นไม่ได้โควต้าได้เข้า
ต่อที่ไหนเรียนต่อที่ไหน
ตอน
รอโควต้ามขค่ะ
มข
โอ้เขาทำ
รอมังโคต้าใช่ไหม อ๋อขออนุญาตถามเกรดเฉลี่ยน้องเท่าไหร่
3.5 ค่ะ
โอ้3.5 เวิร์กอยู่เนาะ
เก่งเก่งเก่ง
เรียนเอกอะไรครับ
วิทย์คณิตค่ะ
โอ้พี่คนนี้สุดยอดนะ เดี๋ยวลุงจะอุดหนุนเนาะ
อืม
Tipp Thailand จะอุดหนุนน้อง
สุกมันบอกค่ะนี่ <laughs> เนื้อเนียนดี <laughs> เออ
เอาเขาไปกินอีกก็2 มื้อได้
อีกหลายวันไปกินได้
อีกหลายมือยุ่นเนาะค่ะโอ้
เอา
สีมันเหนือนี่เนาะ
สัก2 โลเนี่ย เอาสัก2 โล
เขาต้องเอาไปบ่มมาอีกมันบ่ค่ะ
บ่ได้ใส่แก๊สใส่หยังเอาไปไว้ซื่อๆก็สุกจ้าจ้า
วางไว้ซื้อจะสองมื้อ
หาลูกตัวหาลูกตัว
ค่ะค่ะ
เอาน้องเขาขยันเนาะ
เอาเลือกเนี่ยค่ะ
จ้าเรียกเลยจ้าเอาเรียนมาใส่
น้องเขาขยันเนาะ
อ๋อ ช่วยแม่มาช่วยแม่ขาย
มาช่วยแม่ขายของ
เรียกเลยจ้าแบบใส่เน็ตก็ได้จ้า
ของ
ใส่เน็ต
เอาเลือก
สอบเสร็จเมื่อวานจ้าสอบเสร็จพอดีมื้อนี้ก็เลยออกมา
โอ้ ดีดีดีซอยแม่ขายของ ผิวมันงามเนาะ
น้อง ก็จะถ่ายภาพหน่อยครับ
ถ่ายรูปหน่อยลูก
1 2 3เดี๋ยวถ่ายกับแม่ถือไว้
ปก Tipp Thailand ค่ะ Tipp Thailand
ครับน้องล่ะ
เอา2 โลค่ะ
น้องขยันน้อง น้องรอโควต้าเนาะ
อืมรอโควต้า
โควต้ามันจะออกช่วงไหนน้อง
สอบ
สมัคร1 ถึง 15 มีนาค่ะประกาศ
มีนาเนาะ 15กลางเดือนมีนาคมเนาะ
อืมกลางมีนา
ใช่
ประกาศผลช่วงไหนนะ
27 มีนา
27 มีนา
เหรอโอ้ต้องเสียเวลาไปอีกปีเนาะ
เอาบักม่วงมันน้ำเลยค่ะ
ขอให้บรรลุผล <laughs> คนขยันขอให้บรรลุผล
สอบผ่านอยู่แล้วเก่งอยู่ เท่าไหร่คะ
ถ้าแม่มีเงินลูกจะได้ไปไกลกว่านี้จ้าถ้าบ่ได้เรียนพิเศษแต่หมู่ก็ถือว่าเขาจ้า
โอ้เก่งอยู่ค่ะเก่งอยู่
ขยันขยันนานขยันเอา
เพราะว่าแกนี่ทุนตลอดเลยจ้านี่
เกียรติดีแต่ว่าเขาก็ต้องขยัน
ได้อยู่
จ้า
แม่น
หรอกค่ะ
เขาอ่านหนังสือเอาบ่ได้เรียนพิเศษ
มัน เขาต้องขยันอ่านหนังสือ
เขาไปเรียนพิเศษเขาก็ได้ที่เก่าหั่นล่ะ
ใส่ก็หา จ้า
แม่นเขาขยัน
เขาขยันอ่าน
กันมาที่ไปอยู่นำกันเพิ่นน่ะมีแต่ลูก
ครับ ครับ
ตลอดเป็นของที่เท่า
เฮ้ยเขาขยันเขาก็ได้คือเก่าล่ะค่ะ
ให้เวลาน้องเขา
ตลอดจ้า
อืม
ให้เวลาเขาน้องเขาไปช่วงงานหนังสือช่วงงานหนังสือช่วงทำงานซอยครอบครัวซอยไปครับ คนขยัน
อันนี้ 4 โล 100บ่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไร
พันฟาลันจ้า
ป่าลันแต่มันหน่วยน้อยเมื่อกี้เขาซื้อหน่วยใหญ่ทั้งพุ่น
อ๋อปลาลั่นปลาลั่น
นั่นคู่คือเก่าเห็นกับคนต่อกับจำได้เนี่ยเห็นแต่ทางหลังกับรู้แล้ว
เก่งเก่งเก่งอยู่ค่ะ
ไปแล้วครับซ้ายมือนะครับเลี้ยวซ้ายเป็นคู่ครับคู่กับคุณคู่กับคุณแม่คู่คุณกับแม่คู่
อยาก ปลาลั่น
ไปลูกคู่แม่คู่เนี่ยเป็น
อันนี้ปลาลั่น
ก้มหน้าก้มตาที่ไปหมดแล้วโอ้บ่ได้พ้นสายตาเขากลับขึ้นมา
เนี่ย
ย่างกันย่างค่อยๆย่างค่อยๆย่างเขาได้ยิน
ได้ไป เอาลาก่อนลาก่อน บอกน้องลาพร้อมกับน้องบอกน้องลาก่อนลากล้องก่อน
ค่ะ
ขออนุญาตพี่เขา
นะคะขออนุญาตแป๊บนึงค่ะถ่ายคลิปนี้ค่ะ Tipp Thailand กับ
ได้แล้วแค่ 100 บาทเองครับ
ขออนุญาตลาพี่น้องแค่นี้นะคะ
บ๊ายบายนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่เลยนะครับ
ครับ
เป็น200นะคะ
มันเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ครับใครต้องการกินผลไม้ประเภทหนึ่งครับหน้าเวทีครับ
มีตะเกียบบ่ค่ะ